คุณเพชรกรุณพลนะคะ ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นนะคะ บอกว่า อย่าเดาเลยครับ มันจะสร้างความเสียหายให้กับบุคคลอื่นด้วย ให้กับบุคคลอื่นได้ หากบางท่านเนี่ยอ่านเพียงผ่านๆตอนโหวตหลายท่านเนี่ยก็ก้มหน้า บางท่านก็หลับตา เพราะต้องการที่จะแสดงออก เฉพาะความเห็นของตัวเอง ไม่ก้าวก่ายความคิดเห็นที่แตกต่างของท่านอื่น และไม่ว่าจะออกแบบใด แบบไหนเนี่ยพวกเราทุกคนในพรรคเนี่ยก็ต้องรับผลนั้นไปด้วยกันครับ ก็คือมีการเปิดนะหลักฐาน มีการเปิดรายชื่อก็แล้วกันนะคะ ของพวกบรรดาสสนะทั้งหมด 22 คนที่มีการโหวตให้กับปูอัดนะคะซึ่งอันนี้น่าจะเป็นสลิมหรือเปล่า นะก็เขาได้ โพสต์นะคะ ซึ่งคุณเพชรกรุณพลเนี่ยได้เอามารีทวิตนะคะ ซึ่งเป็นของทาง user นะคะ High Hector นะคะ เขาได้บอกว่าคาดเดาล้วนๆเลย แต่พอตัดชื่อออกแล้วเหลือ 22 ท่านพอดี นะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราไม่ได้นำมาลงเนาะ เพราะว่าอย่างที่บอกมันไม่ใช่เรื่องจริง มันเป็นการคาดเดา เพราะฉะนั้นเนี่ย มี่คิดว่าการคาดเดาแบบนี้มันไม่ค่อยดี เพราะว่าคุณไม่รู้ความจริง แต่คุณเอามาเดาเองว่า คนนั้นโหวตให้ คนนี้ไม่โหวตให้อะไรแบบนี้มันก็ไม่เป็นธรรมเนาะ เพราะว่า สังคมไทยรู้กันอยู่แล้ว ไม่ค่อยหาความเป็นจริง ถูกไหมเหมือนในกรณีของ ไอติมอ่ะ ก็ถูกต้อง เขาแถลงมาแล้ว แต่คุณก็ยังเอาความเชื่อของตัวเองนั้นไปใส่ นะว่าไอติมนั้นโหวตช่วยปูอัด ซึ่งมันไม่แฟร์ถูกไหมอย่างในเคสนี้ก็เหมือนกันอยู่ๆคุณก็ไปเอารูปนะแล้วมาคาดเดาเองอันนี้ก็ไม่เห็นด้วยนะ แต่ว่าบางคนก็มาแสดงความคิดเห็นนะว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ยทำไมคุณไม่เปิดไปเลยล่ะ ทำไม ก้าวไกลเนี่ยไม่เปิดไปเลย ว่าคนไหนเนี่ยหนุนแจ้คนไหนเนี่ยหนุนปูอัด เพราะว่าในเมื่อมันเป็นสองมาตรฐานแบบนี้ถามว่าจริงไหมมันก็จริงนะเพราะว่ามีก็ได้พูดไปอะนะว่าการที่โตโต้จะมาอธิบายเหตุผลแบบนี้ว่าการที่ ไม่ขับออกไปเนี่ยมันเป็นการดีนะเพราะว่าการขับออกจากสสเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขาจะหลุดจากความเป็นสสแต่เขายังสามารถไปหาที่สิงที่ใหม่ได้ แล้วมันก็จะทำให้พรรคก้าวไกลนั้น ลดจำนวนสสลงและอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็ไปเพิ่มสสเพิ่มขึ้น แต่โตโต้กำลังจะบอกว่าถ้าดองเอาไว้ในพรรคเนี่ยดีนะเขาจะได้ไม่มีตัวตนแล้วเขาก็จะไม่ได้อะไรเลยแต่คำถามก็คือแล้วทำไมคุณไม่ทำแบบนี้กับแจ้บ้างถูกไหมมันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งสิที่มันทำให้สองคนนี้แตกต่างกันไง แล้วหลายๆคนก็เรียกร้องผ่านทางด้าน Twitter นะว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยไม่โอเคเลยอะ คุณต้องกระชากหน้ากากออกมาเลยว่าใครบ้าง ที่สนับสนุนให้ปูอัดนั้นยังอยู่ แสดงว่าคุณต้องมี something นะคะ คุณต้อง รู้จักมักจีหรือว่าอยากช่วยเหลือปูอัดหรือเปล่า เพราะว่าเหมือนในเคสที่แจ้เป็นคนบอกว่าแจ้เป็นคนท้องถิ่น ก็คือเป็นสสภูธรที่อยู่แต่ในปราจีนน่ะ แล้วไม่มีพรรคพวก ไม่โด่งไม่ดังไม่ได้เข้ามาอยู่ทำงานในเมืองอะไรแบบนี้ที่เป็นการเมืองในกรุงเทพการเมืองในเมืองหลวงอะไรแบบนี้เขาก็เลยมองว่าเขาไม่ได้เด่นดังเหมือนกับคนอื่นนี่ ที่จะมีพรรคพวกมาโหวตให้กับเขาอย่างนี้มันก็ไม่แฟร์หรือเปล่า แล้วที่สำคัญก็คือแจ้กำลังจะแฉสสหญิงนะคะที่มีเรื่องทุจริตใน ปราจีน นะคะตอนนี้ทุกคนก็คงจะเดาออกแล้วแหละนะคะแล้วก็พอเขาพูดอย่างนี้ไงว่าเนี่ยพอมีการกล่าวนำของสสหญิงคนนี้นะแล้วก็มี เขาเรียกอะไรอ่ะมีความไม่ชอบมาพากล ในเรื่องของคณะกรรมการอะไรพวกนี้ที่คุณ แจ้ได้แถลงออกมาเขาก็พูดนะคะว่าเนี่ยแหละมันเป็นผลของการเมืองที่เขาไปแฉสสที่มีอิทธิพลคนนี้ นะแล้วก็จนทำให้เขาเนี่ยถูกขับออกไป คุณเชื่อเรื่องนี้หรือเปล่านะอยากทุกคนลองแสดงความคิดเห็นดู นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะในความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยมี่มองว่าถ้ามันกระแสมันแรงแบบเนี้ยคือมี่มองว่าปูอัดก็อยู่ยากนะ คือสุดท้ายแล้วปูอัดเนี่ยก็อาจจะถูกกระแสสังคมเนี่ย กดดันให้ตัวเองนั้นน่ะจะต้องไสหัวไปเองแต่ว่ามี่กำลังมองว่าคนที่กำลังลอยลำคือใครรู้ไหมคะ คนที่ลอยลำก็คือแจ้นะ เพราะว่าขับออกไปแล้วแจ้ก็สามารถ ไปสิงที่อื่นได้อะแต่ปูอัดนี่คือสีซวยเลยนะ <laughs> ถูกไหมคือปูอัดเนี่ยมี่คิดว่าตอนนี้ปูอัดเนี่ยหนักกว่า ไม่ใช่ว่าแจ้หนักกว่านะตอนนี้คือปูอัดหนักกว่าเพราะว่าปูอัดเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่โดนขับแต่คุณดูสิว่าผู้คนแอนตี้ขนาดเนี้ยคุณจะอยู่ต่อได้ยังไงอะถูกไหม มันก็เลยเหมือนกับคล้ายๆว่าสังคมอ่ะก็คงจะบีบให้ปูอัดเนี้ยต้องลาออกแหละมี่คิดว่าแบบนี้นะ คุณคิดยังไงคุณก็ลองแสดงความคิดเห็นดู นะคะแล้วก็เนี่ยมีก็เล่าให้ฟังไงว่ามันก็มีคนพูดกับคุณเพชรกรุณพลว่า พรรคก้าวไกลไม่ควรที่จะปล่อยให้หลายๆคนเนี่ยเดาในเมื่อคุณเนี่ยกล้าโหวตให้กับ ปูอัด คุณก็ต้องยอมรับความจริงได้สิว่าคุณโหวตให้เขาจริงเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวคุณควรที่จะเปิดรายชื่อออกมาเลยให้ประชาชนเนี่ยรู้ไปเลยนะใครโหวตให้กับปูอัดประชาชนเนี่ยอยากรู้มากนะคะแล้วบอกว่าในเมื่อคุณรับปากเอาไว้ว่าคุณจะทำการเมืองให้โปร่งใส นะคะเพราะฉะนั้นคุณก็ควรจะโปร่งใสอย่างที่คุณโฆษณาไว้ ก็ เห็นไหมคะว่าคุณดูแล้วกันว่ามี่ถึงได้พูดไงว่า ก้าวไกลเนี่ยลำบากแล้วแหละ ถ้าคุณยังอย่างเงี้ยยังไม่สามารถตอบคำถามได้ คือไม่ต้องรอถึง4 ปีหรอก แค่ปีแรกเนี่ยฐานเสียงคุณก็วูบลงไปเลย แล้วเราถ้ายังเชื่องช้าต้วมเตี้ยมอยู่แบบนี้นะคะ แล้วคุณเห็นไหมคะว่าในขณะเดียวกันเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยมี การวิพากษ์วิจารณ์ของอาจารย์ปิยบุตรนะแล้วก็ คนจะถมถุยอาจารย์ปิยบุตรเยอะมาก แต่คุณดูตอนนี้แล้วกัน <laughs> ตอนนี้กลับกลายเป็นว่าคนเนี่ยก็สาปส่งพรรคก้าวไกลเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นอันตรายมากถ้าคุณยังเพิกเฉย ยัง ต้วมเตี้ยมแบบนี้อยู่นะ ฐานเสียงหายหมดแน่นอน นะคะ ก็อันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวของทาง คุณเพชรกรุณพลนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะเข้าไปบอกกันทั้งนั้นเลยว่าเปิดเถอะ คุณจะปล่อยให้ปลาเน่า 1-2 ตัวเนี่ยทำให้กลายเป็นเน่าไปทั้งพรรคเลยเหรอ นะ ถ้าคุณยังมีลักษณะของการเคลื่อนไหวแบบนี้คือแน่นอน บางคนบอกว่าทุกคนลาจากแน่นอนพรรคก้าวไกลในเมื่อตัวคุณยังไม่ชัดเจน คุณยังไม่โปร่งใสเลย นะคะ อย่าปล่อยให้คนเดากันไปแบบนี้นะ เพราะตอนนี้มีพวกสลิ่มเนี่ยมาคาดเดา ซึ่งอันนี้มี่ไม่เห็นด้วยนะ มี่มองว่ามันจะยิ่งทำให้ เขาเรียกอะไรอ่ะ เสียไปกันใหญ่อ่ะ แบบคุณไปเดาผิดเดาถูกอ่ะ ถูกไหม ก็เนี่ยแม้กระทั่ง สามกีบอย่างโตโต้เงี้ยเขาก็ยังโหวตให้ปูอัดอยู่ต่อเลย แต่เขาก็พยายามที่จะยกตัวอย่างนะว่าเพราะอะไรเขาถึงให้ปูอัดอยู่ต่อ แต่มี่ก็ได้ตั้งคำถามต่อไปว่าอ้าวแล้วทำไมคุณไม่ให้แจ้อยู่ต่อล่ะ อันนี้เป็นคำถามที่มีทิ้งท้ายเอาไว้อะเนาะ